สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาบูรณาการป.1 นะคะ ให้นักเรียนลอกใบงานนี้ลงไปในสมุดนะคะ ในสมุดปกอ่อนที่คุณครูแจกไปอะค่ะ ใบงานที่ 1 เรื่องผู้ซื้อผู้ขายนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนชื่อผู้ซื้อผู้ขายจากข้อความที่กำหนดให้ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดู1ข้อ สมชายไปซื้อข้าวสารที่โรงสีลุงทองดี เรามาดูตรงนี้ค่ะ สมชายไปซื้อ ใครเป็นคนซื้อคะ สมชาย เราก็เขียนชื่อไปเลยค่ะว่าสมชาย สมชายเป็นผู้ซื้อใช่ไหมคะ เราก็นำมาเขียนในช่องผู้ซื้อ ชื่อของผู้ซื้อคือสมชาย ข้อที่1ไปซื้อข้าวสารที่โรงสีลุงทองดี แสดงว่าลุงทองดีเป็นผู้อะไรคะ ผู้ขายนั่นเองค่ะ เราก็นำชื่อของลุงทองดีเนี่ยมาเขียนลงในตารางได้เลย ลุงทอง ดี ที่เหลือให้นักเรียนทำเองให้เรียบร้อยนะคะ ทำงานให้เรียบร้อย เวลาจะขีดเส้นตีตารางเนี่ยนักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ไม่ขีดเส้นกับมือ ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งครูให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ